ชม การปั้นพระพุทธเมตตาองค์ต้นแบบที่จะไปสร้างซึ่งมีหน้าตัก สี่สิบเก้า เมตร วันนี้หลวงพ่อเริ่มลงมือทำงานแล้ววันที่หนึ่งมีนาก็จะวางศิลาฤกษ์สร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกมีหน้าตัก สี่สิบเก้า เมตรณป่าณวัดป่าสิริโพคำม่อนกระทิง เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ญาติโยมมองเห็นอยู่เวลานี้ก็คือกำลังปั้นพระพุทธเมตตาองค์ต้นแบบ ที่เมื่อปั้นได้แล้วก็จะนำไป ขยายเป็นส่วนแล้วก็เป็นพระพุทธเมตตาองค์มาขณะนี้หน้าตักที่เราจะปั้นอยู่เวลานี้ก็คือหน้าตักสองเมตร หน้าตักสองเมตรมีความใหญ่เท่านี้แล้วก็ต่อไปก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำเป็นแบบออกมาด้วยเหตุนี้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ท่านชมอยู่เวลานี้ก็โยมได้ชมพระพุทธเมตตาตั้งแต่องค์ ตั้งแต่ต้นแบบไป เพราะฉะนั้น พระพุทธเมตตาองค์นี้ที่หลวงพ่อจะสร้างไว้ในพระพุทธศาสนาซึ่งประดิษฐานไว้ที่วัดป่าสิริโพคำ ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะวางศิลาฤกษ์ธรรมนั้นก็กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าวันที่หนึ่งมีนาก็จะวางศิลาฤกษ์เวลานี้องค์ต้นแบบกำลังจะเริ่มทำวันนี้เริ่มทำมาตั้งแต่กี่โมงช่าง เริ่มแต่หลวงพ่อออกวางศิลาฤกษ์หลวงพ่อกวดมนต์ก็ปั้นเลยใช่ไหมแปดโมงสิบนาที แปดโมงสิบนาทีหลวงพ่อนิมนต์พระมาชยันโตตั้งแต่เป็นโครงไม้ข้างในเล็กน้อยปัจนี้ก็ได้เป็นรูปเป็นร่างพระพุทธเมตตาออกมาแล้ว ช่างที่ทำช่างที่ปั้นนี่ชื่อช่างอะไรนะ ช่างสุบัน ช่างสุบัน เป็นช่างสุบันที่มาปั้นพระพุทธเมตตาองค์นี้ เป็นต้นแบบที่จะสร้างพระองค์ใหญ่เพราะฉะนั้นที่พวกโยมพุทธบริษัททั้งหลายไปสร้าง พระต่างๆย่อมมี ค่าใช้จ่าย ย่อมมีค่าใช้จ่ายในการร่วมกัน ในการสร้างพระขณะนี้เพราะฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัทที่มีความประสงค์จำนงหมายที่จะได้สร้างพระพุทธเมตตาองค์ต้นแบบ ร่วมกันกับหลวงพ่อก็ไปที่บัญชีของวัดป่าสิริโพคำม่อนกระทิง แล้วโยมก็จะได้ถือโอกาสนี้สร้างพระร่วมกันตามกำลังศรัทธาโยมไม่ต้องคิดทำมากหรอกทำคนละพันสองพัน ร้อยสองร้อย สิบบาทยี่สิบบาทตามกำลังศรัทธาทุกประการเลยโยม ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรว่าจะต้องทำมากทำน้อยร่วมกันทำแล้วก็โอนเงินเข้าที่บัญชีวัดป่าสิริโพคำ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่อยู่ต่างประเทศ เช่นประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศอังกฤษทางทวีปยุโรปทางออสเตรเลีย ทางอินโดนีเซียทางสิงคโปร์มาเลเซียทั้งหมดก็สามารถโอนเข้าบัญชีที่วัดป่าสิริโพคำได้ วันนี้ทำหน้าตัก สองเมตร เมื่อทำสองเมตรเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งเป็นต้นแบบเสร็จแล้วก็วันที่หนึ่งวางศิลาฤกษ์ก็เริ่มทำต่อไปเลยจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอความสุขความเจริญในศีลในธรรมที่พวกโยมทุกคนได้พาการเสียสละจตุปัจจัยไทยธรรมเล็กๆน้อยๆตามกำลังศรัทธาสร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกับหลวงพ่อขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลกเมตตาธรรมเป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิตของมนุษย์เพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนเมื่อสร้างพระพุทธเมตตาแล้วเราก็สร้างความเมตตาให้เกิดให้มีขึ้นที่จิตของเรา ไม่ว่าครอบครัวใดเมื่อหัวหน้าครอบครัวมีความเมตตาครอบครัวนั้นก็จะร่มเย็นเป็นสุขไม่ว่าชาติใดประเทศอะไรเมื่อผู้นำในประเทศมีเมตตาแล้วประเทศชาติของเราก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุขขออำนาจคุณพระพุทธเมตตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตณสถานที่แห่งนี้จงดลบันดาลให้ญาติโยมพุทธบริษัททุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญแล้วก็สำเร็จในสิ่งที่โยมปรารถนาทุกประการเทอญ